รายงานการขับเคลื่อนแผนการส่งเสริมการเรียนรู้ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ห้องสมุดประชาชนอำเภอชื่นชม ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ 224 หมู่ที่ 10 ตำบลชื่นชม อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม โครงการพัฒนาบุคลากรในการจัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยี AI ในการพัฒนาสื่อมุมภูมิถิ่น โดยการใช้ Google AI Studio พัฒนามุมภูมิถิ่นให้เป็นมุมที่น่าสนใจมากขึ้น
การส่งเสริมผู้รับบริการให้สามารถใช้สื่อนวัตกรรมในการเรียนรู้
เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถใช้สื่อนวัตกรรม หรือแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้อง เป็นการปลูกฝังและการเรียนรู้เชิงรุกสามารถปรับตัวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ในอนาคต กิจกรรม 1 บรรณารักษ์ 1 นวัตกรรม ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมบิงโกส่งเสริมการอ่าน จัดกิจกรรมในโครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษ กิจกรรมส่งเสริมบุคลากรในการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ มีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการเพิ่มโอกาสให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทั้งในห้องเรียนและนอกเวลาเรียนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น MKM Mobile Library ฐานข้อมูลแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นต้น
โครงการมหาสารคามฮักอ่าน มุ่งสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพื่อสร้างนิยารักษ์การอ่านการเรียนรู้ในทุกกลุ่มวัย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด ห้องสมุดกับการเปลี่ยนแปลงในชุมชน โครงการพื้นที่เรียนรู้สู่ชุมชนยั่งยืน โดยมีการจัดอบรมต่อเวิร์กช็อป เช่น การใช้เทคโนโลยี การทำสื่อดิจิทัล การสร้างรายได้จากความรู้ รณรงค์รับบริจาคหนังสือ กิจกรรมบันทึกเล่มโปรด เพื่อให้เห็นคุณค่าและประโยชน์ของการอ่าน พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และการเขียนบันทึก ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากการอ่านหนังสือ พัฒนามุมห้องสมุดทุกแห่งให้มีมุมภูมิถิ่น เป็นศูนย์ข้อมูลท้องถิ่น เพื่อชุมชนและเยาวชนจะได้เรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเอง และเพื่อให้ห้องสมุดเป็นศูนย์กลางข้อมูลท้องถิ่นที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ กิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อส่งเสริมให้แหล่งเรียนรู้ในระดับพื้นที่ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าและสามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มเป้าหมาย โครงการพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ได้รับการพัฒนาและเสริมสร้างทักษะการอ่านและการส่งเสริมการอ่าน สร้างเครือข่ายอาสาสมัครที่มีความรู้และทักษะในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในชุมชน จัดความร่วมมือกับภาคเครือข่ายในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิต MOU ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการขับเคลื่อนงานการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่มีคุณภาพ สนับสนุนการพัฒนาโครงการหรือกิจกรรมร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่าย งานที่ได้รับมอบหมาย โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ 2568 วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ประชุมเชิงปฏิบัติการ การใช้เทคโนโลยี AI ในการพัฒนาสื่อมุมภูมิถิ่น วันที่ 8 กรกฎาคม ศึกษาดูงานที่ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC ดีไซน์ไปพบกับผู้ประกอบการ ด้วยหวังว่างานออกแบบสามารถสร้างผลประโยชน์ในธุรกิจได้อย่างแท้จริง วันที่ 9 กรกฎาคม ศึกษาดูงาน ณ หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร จะเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ตลอดจนภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมไปถึงความเป็นมาของกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย กิจกรรมโครงการจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียนบ้านผือ ร่วมโครงการนุ่งผ้าไทยใส่โสร่งทำบุญใส่บาตร ณ วัดชัยศรีบ้านหนองหว้า ร่วมบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคช่วยผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา